ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมในขณะนี้ ตอนนี้ ก็ เป็นปัญหาหนึ่งที่ว่าผมต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์ ของการปั๊มน้ำเพราะไอ้ตัว ปั๊มน้ำที่ ใช้ณปัจจุบันมัน automatic ตัวนี้มันเสียก็แก้ไข ปัญหาเบื้องต้นก่อนก็คือ อ ใช้ปั๊มน้ำที่ไม่ได้ใช้ก็คือปั๊ม ปั๊มฉีดยาที่ผมซื้อมาเป็น ราคาร้อยกว่าบาท ก็เป็นปั๊มฉีดยาทั่วๆไปใช้กับแรงดัน หรือ ระบบ ดี ซี สิบสองโวลต์ แรงดันของเขาก็คือสิบบาร์ อันนี้ ก็ทดลองใช้ในการดันน้ำเพื่อที่จะ ใช้ ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับผมก็ เอาทดลองชั่วคราวก็คือใช้ การ พ่วงกับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์เพื่อที่จะมาดันน้ำใช้ในครัวเรือน ตอนเช้าๆก็จะลำบากหน่อย น้ำไม่ค่อยไหลก็ตอนเย็นนะครับอันนี้ผมก็ได้ปิดวาล์ว ไว้ทุกอย่าง แล้วก็ ใช้สายตัวนี้ดูดออกจากแท่งเลย เพราะว่า ตอนแรกต่อจากตรงนี้ ระบบมันหมุน เวียนกันอยู่ก็ไม่ตัดสักทีผมก็เลยลองต่อ ใส่จากแท้งโดยตรงเลยเพื่อใช้ลอง ใช้ชั่วคราวดูก็สายก็ค่อนข้างจะยาวหน่อยเนาะ ตอนนี้ ความจริงมันผมใช้สายสั้นเลยอันนี้ ลองดูก่อนว่ามันจะใช้ได้แค่ไหนครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมเปิดไว้แล้ว ดูดจากดูดจากแท้งนี่ก็จะไหลมาเข้าสู่ ไอ้ยักษ์เกษตรตัวนี้ก็คือไอ้ ไอ้ปั๊มสิบสองโวลต์ตัวเล็กเนี่ยสิบบาร์เนี่ยที่ซื้อมา ก็จะดันมานี่ ดันเข้ามาใน ในก๊อกตัวนี้ปกติก๊อกตัวนี้จะจะจะไหลออกใช่ไหมอันนี้ผมดันเข้าไปเพื่อที่จะ กระจายในครัวเรือนทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว ครับตอนนี้ นี่ครับ ลองลองดูนะครับว่าเขาจะแรงแค่ไหน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือประสิทธิภาพของยักษ์ยักษ์ใหญ่ ก็ราคาย่อมเยาครับถ้าเป็นไปได้ใช้สวิตชิ่ง ต่อเอาก็ได้ถ้าเราใช้ไม่ไม่เต็มที่ ก็คือใช้แค่ อาบน้ำหรือว่าล้างจานอะไรพวกนี้ เข้าห้องนงห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นบนนะครับตอนนี้อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างเดี๋ยวเราไปดูชั้นล่าง ชั้นล่างกันอันนี้ชั้นล่างครับ เปิดไฟ ดูชั้นล่างนะ ชั้นล่าง แรงดันของน้ำมันจะอยู่ประมาณไหน ครับ นี่คือชั้นล่างนี่ครับประมาณนี้ ส่วนฝักบัว ฝักบัวเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ผม นี่ครับอ่า ได้ยินเสียงปั๊มไหมปั๊มมันจะตัดอัตโนมัติเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนอีกรอบนึง ว่าประสิทธิภาพของไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเล็กพริกขี้หนูเนี่ยมันจะ มีเสถียรภาพในการทำงานมากน้อยแค่ไหนไปจอดทิ้งไว้ตั้งนานนะครับเพิ่งนึกได้ว่าอ๋อ มันน่าจะเกิดประโยชน์แก่เราบ้างนะว่าไม่ไม่มากก็น้อยลองดูครับ ผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ ชั่วคราวก่อนนะครับ อย่าง ไอตัวนี้เดี๋ยวนะครับเปิด เอาโอ้โหแรงครับแรงแรงนี่นี่ชั้นบนนะ นี่ชั้นบนอันนี้แค่ชั้นบนนะ ดูฝักบัวนะ อ่า ครับฝักบัวนี่ครับ แรงแรงแรงมากอยู่ครับสิบบาร์นะนี่นี่แค่สิบบาร์นะ ยังแรงขนาดนี้ครับ เราเอานี่ครับ เรา เรา เราลองนี่ชั้นบน สูงมาอีกระดับหนึ่งก็สูงประมาณสี่ สี่เมตรได้มั้ง ชั้นบน น่าจะสี่เมตรห้าเมตรอะแรงดันเขาก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ผมว่าถ้าเราเอาสวิตชิ่งมาต่อ ทำให้เขา เป็นมาตรฐานก็จะสามารถ เอามาใช้แทนปั๊มใหญ่ได้เลยเพราะว่า ครัวเรือนของผมนี่ไม่ไม่ มี คนใช้อยู่นิดหน่อยก็คืออยู่ประมาณ สี่ห้า คน ไม่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับ อย่างอ่างล้างจานอย่างเงี้ย นี่ครับ เนี่ย ดูเสียงเสียงเขาจะพอสุดปุ๊บเขาจะตัดอัตโนมัติ นี่ครับ ผมก็ว่าพอใช้อยู่แต่ว่าใช้ชั่วคราวก่อนเอาเอาจริงเข้าไปใช้ปั๊มตัวนี้แหละเดี๋ยวสั่งซื้อไอ้ ไอ้ตัวตัด ตัด automatic นี่มามามาเปลี่ยนแทนก็น่าจะใช้ได้แล้ว อันนี้ก็จะใช้อยู่ตัวนี้ก่อน ยามค่ำคืนน่าจะได้สักสองสามวัน รอไอ้ไอ้ตัวสั่งซื้อมาเปลี่ยน นี่ผมก็ใช้กับแบตเตอรี่เลยแบตเตอรี่ชาร์จไว้ ทั้งวันส่วนในแบตเตอรี่ตัวนี้ดูนะครับ อ่าอันนี้อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่มันมันเหมือนแสงสะท้อนครับ เหมือนแสงสะท้อนไม่ไม่ มันไม่ไม่บอกไม่บอกตัวเลขเท่าไหร่นะเดี๋ยวผม เออแปลกมันสะท้อน ก็ยี่สิบสี่โวลต์ครับตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบสี่โวลต์ ผมใช้กับ อ่า อ่า จะว่าเป็น แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าผม ใช้ควบคู่กับ แบตเตอรี่แล้วก็เอาแผง โทรศัพท์ผมมีปัญหาครับ เดี๋ยวไอไอตัวนี้ตัดตอนไปก่อนเอาแค่ตัว ไอปั๊มสิบสองโวลต์ไปก่อนแล้วกันส่วน ไอตัวนี้เดี๋ยวผมทำคลิปใหม่ดีกว่าครับคนละตอนครับเพราะว่า โทรศัพท์ผมน่าจะ โฟกัสไม่ดีแล้วมัวครับ ครับคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า มันโทรศัพท์มันปรับโฟกัสไม่ได้แล้วครับมีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะเอามาลงใหม่นะครับเป็นอะไรที่ ช่วย แบ่งเบาภาระเราได้เราก็ทำครับแล้วก็น่าจะเป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็เอามาทำเป็นปั๊ม น้ำในห้องน้ำหรือว่า อ่างล้างจานอย่างเงี้ยได้อยู่ครับ เฉพาะ ที่ของเขา ก็น่าจะโอเคอยู่ครับครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ